คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคนะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วครับอยู่ที่เว็บ finnbet นะครับผมวันนี้ผมมีทุนที่ 10,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นอะไร นะขอดูหน่อยซิวันนี้เล่นอะไร เล่นไซเชนวินไหมPG เหมือนเดิม อันนี้ก็แตกดีนะแต่คนชอบเรียกกันฮาจิบังนะครับเพราะแตกเลข8 <laughs> มารอโหลดสักครู่ไซเชนวิน บอกเลยแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง scatter แบบแน่นๆมาครับเริ่มที่50 บาท bet 50 รอบเหมือนเดิมนะครับ มาไม้แรก ยังนิ่งอยู่ <laughs> มาแล้วครับผมวันนี้ผมอยู่ที่เว็บ finnbet นะ finnbet เนี่ยผมเล่นมา ประมาณ2 เดือนละ ก็คือเว็บเนี่ยไม่มีสะดุดนะครับผมฝากถอนออนไลน์รวดเร็วนะครับผม มีประกันดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับแอดมิน บอกเลยว่าเว็บนี้แตกจริงแตกหนักแน่นอนไม่ต้องห่วง มาเลยเปล่า มาเลยเปล่า โอเค40แรกนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเทอร์โบนะ โอเคคิวลงมาปิดเดี๋ยว ค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบ เราให้มันเผาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาคืนทีหลัง เกมนี้ถ้าสเก็ตเข้านี่คือโอ้โหแน่นนะแน่นมากนะแต่ว่ามันมีสเก็ตที่แบบว่าเราต้องไม่หมุนเพิ่มนะครับก็คือ เราจะไปลุ้นต่อว่าจะเอา20คูณหรือ20รอบอะไรเงี้ยแต่ผมถ้าผมได้ผมคงไม่หมุนเพิ่มนะ เพราะว่าถ้าเข้าก็คือได้ลุ้นแน่นอนไม่ต้องห่วง มา มังกร นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะหลายคูณมาเนี่ย คือแล้วมันจะมีแถบข้างบนนะครับ ก็คือถ้าแถบข้างบนครบ4ตัวเนี่ยเราจะได้เป็น Y แถวยาวนะฟรีเลยชุดหนึ่งเต็มๆอู้สวย27มาไหลลงมา ชึบ โอเคยังไม่มานะครับ ต่อไป10โอเค10แถวยาวสวย ไปกันต่อ โอ้นึกว่าสเก็ตลงมาเลยฮึบเลยปะ โชว์คุณผู้ชมไปหน่อยวะ ไหลมาหน่อยฮี่ยัง เนี่ยคุณผู้ชมถ้าแถวข้างบน4ตัวข้างบนอ่ะผมเปิดเทอร์โบเลย ถ้าไหลมานะนี่ไงผมบอกวายเข้าแถวชุดใหญ่ชุดนี้โอ้โห780บอกเลยตึงเปรี้ย โอเคเอลงมาครับ มังกร มาเปล่า โอเคยังไม่มา โอ้เสร็จเมื่อกี้800นะ ได้อยู่นะ โอเควายชุดล่างครับ20มีชุดหนึ่งนะลงปะโอ้ยังไม่มา โอเค โอเคประทัดสวย scatter 2อัน ลงมาไหม ฮึบวิอันเดียวค่ะรอทำไมอันเดียวนิดเดียวจริง โอเค วายแถวคิว โอเคครับโอ้โห scatter 2 scatter 2อัน มาหรือเปล่าโอเคยังไม่มานะ เนี่ยมันแย่เราเนี่ยหลายรอบแล้วโอ้300ชุดนี้อิ่มอิ่มเลย โอ้ย scatter เข้าแล้วครับโอ้ ยังไก่ตัวนึง ไว้ลงมาก่อน scatter scatter มา scatter มา โอ้โหยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ scatter ตัวท้าย ลงมาปะ ฮึบโอ้ย นิดเดียวนิดเดียวแหมจะมาก็ไม่มา ไม่มาไปเลยว่ะจบจบ <laughs> นี่นะผม เล่นได้ลุ้นเนาะ ไม่ลุ้นเราจะเล่นทำไมใช่ไหมล่ะ มาไปกันต่อ ฮึบ นิ่ง ยังนิ่งอยู่ มังกรอะไรก็ได้ไหลมาก่อนได้ปะ อย่าปล่อยฟรีนานสวย2ตัว scatter ฮาจิบังฮาจิบัง ฮาจิบังฮะ ปิดเทอร์โบเลยไม่ไหว รูดเลยนะนี่รูดยาวเลยนะเนี่ย นี่ยังไม่เข้าอะไรเลยนะ โอ้โหน้องกบ ปลาโอ้ยังได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่ มีไหม ปึ๊บปลาชุดบน4ตัว โอเค100กว่า โอ้ยเข้าเฉยอุ้ย มาครับฮาจิบัง <laughs> ฮาจิบัง4เนี่ยก็คือมันจะมีคูณ20ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีหมุนอีก8รอบนะแต่ผมเลือกที่จะไม่เล่นนะเพราะว่าถ้ามันหลุดไปเนี่ยมันจะแตกเลยกดเริ่มเลยละกัน มาคูณ8แล้วก็หมุนฟรี8รอบนะครับฮาจิบัง มาหรือเปล่า แต่บางคนจะหมุนเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่อันนี้ผมไม่อยากหมุนบางทีหมุนแล้วหลุดไปเงี้ยเสียดายอีกใช่ไหมล่ะกว่าจะเข้า โอเค เซตแรกมาก็ละ560แล้วนะไม่ธรรมดาอยู่นะ กบเปล่าอุ้ย โอเคเจครับ สเก็ตในสเก็ตไป เดี๋ยวมา2ตัว ประทัดเฮ้ย2รอบแล้วเพื่อนใจเย็น อย่า จะหมดแล้วนะมาหน่อยไหม โอเคเจ20ครับยังนะ โอ้โห ทรงไม่ดีเลยว่ะ <laughs> โอเคมาประทะ480ชุดหลังนะ ยังได้อยู่ ไหลปะเออ สวยชุดใหญ่ โอ้โห ชิงฉับ หวานเจี๊ยบ 3,600โอ้ย พอเลย อย่างนี้ อิ่มเลยชุดเดียว ชุดเดียวอยู่ พอเลยครับ พอเลย 4,000 ชุดนี้ โอ้โห แน่นอนจริงๆ โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังจริง ฮาจิบัง <laughs> ใช้เส้นนะครับผม โอ้โห ของดีจริงๆ ก็โอเคนะครับ ผมหมุนอีกสัก7รอบให้มันหมด ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้ยยังได้อยู่นะ 380 แจกเรื่อยเลยว่ะช่วงนี้ เอาเรื่องจัด โอ้โห ของจริง finnbet เขาแตกหนักแตกจริงนะ บอกเลยว่าโหแน่นๆ นี่8ทีมั้งเนี่ยไม่ถึงเลยซ้ำ ได้ 5,000 เลยนะ โอ้เอาเรื่องจัด โอเค อีก3รอบครับ มาอีกสักชุดไหม ก่อนจบ ฮาจิบังไม่มาเลย โอเค ถุงทอง50ครับ น่าจะหมดแล้วเลยว่ะรอบสุดท้าย ไม่น่าเข้าละ โอเคครับผม ก็โอเคนะครับ จบไปแล้วกับไซเส้นนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าใครอยากลองเล่นหรือทดลองก็ลองได้ที่เว็บ finnbet นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ยาวไปยาวไปยาวไป